สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูโบนะคะจะมาสอนเรื่องคำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ ตัวพยัญชนะนี้นะคะจะต้องอ่านว่าทอมณโฑนะคะ ไม่ใช่ทอนางมณโฑนะ เรามาดูกันว่าคำที่ใช้ทอมณโฑเป็นยังไงค่ะ ทอมณโฑนะคะ หรือที่เด็กๆชอบเรียกว่าทอนางมณโฑ เนื่องจากว่ามณโฑเนี่ยเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาของทอนางมณโฑนะ แต่จริงๆจะต้องอ่านว่าทอมณโฑนะคะ เรามาดูคำที่ใช้ทอมณโฑกันนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ก็คือทอมณโฑที่ออกเสียงเป็นทอทหาร และทอมณโฑที่ออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ คำที่ใช้ทอมณโฑนะคะ จะออกเสียงได้2แบบนะคะ คือเสียงทอทหาร และเสียงดอเด็กนะคะ ทอมณโฑนะคะ จะเป็นพยัญชนะตัวที่17นะคะ ในพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวของเรานั่นเองนะคะ ทอมณโฑนะคะ เมื่อใช้เขียนเป็นพยัญชนะต้นนะคะ จะอ่านออกเสียงได้2แบบดังนี้ค่ะ ออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ ยกตัวอย่างคำนะคะ ขันธสีมา อ่านว่าขันธสีมา เห็นไหมคะว่าออกเสียงเป็นทอทหาร คำว่าขันธสีมา จะมีความหมายว่าเขตแดนค่ะ คำต่อมานะคะ ขันธสกร อ่านว่าขันธสกรนะคะ ความหมายของขันธสกรก็คือสารให้ความหวานที่เราใช้แทนน้ำตาลนะคะ อย่างเช่นตามร้านผลไม้รถเข็นนะคะ ส่วนมากผลไม้ที่มันหวานมากๆ หรือว่าหวานจนรู้สึกว่ามีรสขมเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะเอาไปแช่ขันธสกรนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับผลไม้นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะ ทัณฑฆาตนะคะ อ่านว่าทันทฆาตนะคะ ความหมายก็คือชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนะคะ ก็คือไม้ทัณฑฆาต หรือที่เราชอบเรียกกันว่าตัวการันนั่นแหละค่ะ มานะคะคำว่ามณโฑ อ่านว่ามนโทนะคะ ความหมายของมณโฑก็คือมเหสีของทศกัณฐ์หรือที่เรียกว่ากบหรือที่แปลอีกความหมายหนึ่งก็คือกบนะคะ เหมือนที่ครูโบบอกไปตอนต้นคลิปว่านักเรียนชอบอ่านว่าทอนางมณโฑก็คือหมายถึงนางมณโฑเนี่ยก็คือมเหสีของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะ คำว่ามณฑลนะคะ อ่านว่ามณฑลความหมายของมณฑลก็คือหมายความว่าวงค่ะ มณฑานะคะ อ่านว่ามณฑา ความหมายก็คือชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะคำว่ากุณฑี อ่านว่ากุณฑี ความหมายนะคะก็หมายถึงหม้อน้ำหรือว่าหม้อน้ำที่มีหูค่ะ ไปนะคะคำว่าจันทาน อ่านว่าจันทาน ความหมายของจันทานก็จะหมายถึงต่ำช้านะคะ หรือว่าลูกคนต่างวรรณะ เหมือนในประเทศอินเดียนะคะ ที่เขาจะแบ่งชนชั้นของประชากรเขานะคะ ก็คือจะมีชนชั้นจันทานด้วย ก็คือเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะคะ มานะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นบทกลอนนะคะ มณโฑและมณฑล ทอมณโฑเล่นกลออกเสียงทอ มณฑากุณฑีหม้อ ทัณฑสถานและจันทาน อันนี้คือกลอนนะคะ เป็นคำประพันธ์นั่นเองค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ การอ่านคำที่มีตัวทอมณโฑนั้นนะคะ มีคนที่ผูกคำประพันธ์ไว้นะคะ นอกจากเป็นกลอนเมื่อกี้แล้วนะคะ ยังผูกไว้เป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี 11 อีกนะคะ เพื่อสะดวกในการจำนะคะ มีดังนี้ค่ะ มนทกอกมณโฑ มณฑาโอ โทมณฑล กรีฑาหน้าไปยน ทัณฑฆาตขันธสีมา จัณฑาลบัณฑูรนั้น กุณฑีคันธมาลา กุณฑลมัณฑนา ออกเสียงว่าเป็นตัวทอค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวทอมณโฑนะคะที่ออกเสียงเป็นดอเด็กกันบ้างค่ะ คำแรกนะคะคำว่าบัณฑิตนะคะอ่านว่าบัณฑิตนะคะความหมายของบัณฑิตก็คือผู้ทรงความรู้นะคะผู้มีปัญญาหรือว่านักปราชญ์นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าบันเดาะนะคะอ่านว่าบันเดาะนะคะบันเดาะความหมายของมันก็คือกลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่งนะคะมีหลักอยู่ตอนบนนะคะผูกตุ้มห้อยลงมาทางหน้ากลองใช้ไกวให้ตุ้มแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้างค่ะ ถัดมานะคะคำถัดมานะคะคือคำว่ามณฑปนะคะอ่านว่ามณฑปนะคะความหมายของมณฑปก็คือเรือนยอดขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นคำกลอนนะคะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะบัณฑิตขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบันเดาะ บัณฑูเหลืองอ่อนเหมาะเสียงไพเราะ ออกเสียงดอ อีกครั้งหนึ่งนะคะบัณฑิตขึ้นมณฑปเสียงกระทบ กลองบันเดาะ บัณฑูเหลืองอ่อนเหมาะเสียงไพเราะ ออกเสียงดอ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีคำประพันธ์ที่เป็นกาพย์ยานี11อีกนะคะที่ใช้ทอมณโฑนะคะเป็นคำกลอนนะคะโดยทอมณโฑนี้นะคะจะออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ บัณฑิตคิดบันเดาะ ดังสะเจาะเกราะครุฑบิน บัณฑุกำพลยิน บันเดาะดิ้นสิ้นหรือยัง ปานดบ พบปานดุ มณฑปผุ บุจนพัง ออกเสียงเยี่ยงดอหวัง อย่าให้พลั้งนั่งอับจน อันนี้นักเรียนดูจากคำประพันธ์นะคะจะมีบันเดาะอยู่สองคำนะคะที่ใช้ตัวการันไม่เหมือนกันคือบันเดาะที่ใช้วอแหวนแล้วก็ไม้ทัณฑฆาตนะคะกับบันเดาะที่ตัวการันคือกอไก่แล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตนะคะสองคำนี้อ่านเหมือนกันนะคะแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ มาดูคำแรกนะคะบันเดาะแรกที่เป็นกอไก่แล้วก็ตามด้วยไม้ทัณฑฆาตนะคะอ่านว่าบันเดาะเหมือนกันนะคะแต่ความหมายหมายถึงเพศที่สามนะคะหรือว่าผู้ชายที่มีใจเป็นหญิงนั่นนะคะ คำต่อมานะคะคำว่าครุฑนะคะทอมณโฑตัวนี้เป็นตัวสะกดนะคะออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะอ่านว่าครุฑความหมายของครุฑก็คือพญานกในเทพนิยายค่ะ ต่อมานะคะคำว่าปานดกนะคะอ่านว่าปานดกนะคะความหมายก็คือกลุ่มพี่น้อง5คนนะคะที่สืบเชื้อสายมาจากปานดุค่ะ ส่วนคำว่าปานดุนะคะอ่านว่าปานดุความหมายของปานดุนะคะก็เป็นชื่อคนคนหนึ่งนะคะเป็นชื่อตัวละครตัวหนึ่งนะคะแต่ว่าปานดุเนี่ยในทางความหมายเนี่ยจะหมายถึงว่าซีดขาวเนื่องจากตอนที่ปานดุเกิดมาเนี่ยใบหน้าเนี่ยมีความซีดความขาวนะคะมารดาของเขาเนี่ยก็เลยตั้งชื่อให้ว่าปานดุค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คำสั่งก็คืออันนี้ให้นักเรียนทำในสมุดนะคะสมุดภาษาไทยนะคะคำสั่งก็คือให้เขียนคำอ่านคำที่มีทอมณโฑต่อไปนี้แล้วนักเรียนก็ไล่ข้อมาเลยนะคะข้อ1ถึงข้อ10นะคะอันนี้จะเป็นข้อ1ถึง5ครูโบจะไม่อ่านให้ฟังนะเพราะว่าถ้าครูโบอ่านให้ฟังปุ๊บนักเรียนก็จะเขียนคำอ่านตามที่ครูโบอ่านเพราะฉะนั้นให้นักเรียนอ่านเองนะคะถ้าไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรครูโบสอนเรื่องการใช้พจนานุกรมไปแล้วนักเรียนไปเปิดพจนานุกรมหาคำอ่านได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อที่6ถึง10นะคะบางคำครูโบก็มีให้อยู่ในสไลด์ต้นๆแล้วนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจบแล้วนะคะกับเรื่องทอมณโฑนะคะให้นักเรียนไปทำการบ้านที่ครูโบให้ทั้งหมด10ข้อในสมุดนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ